คือทำลายโบราณสถานโดยไม่สนใจอะไรละ ขอให้แค่สนับสนุนอุดมการณ์ทางความคิด มันดูจะเป็นตาลิบันหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มของการจะก้าวไปสู่ระดับนั้นไง ในฐานะที่ของเหล่านี้นะมันมีคุณค่าควรค่าแก่การเก็บรักษาแล้ว ในฐานะที่เป็นโบราณวัตถุหรือโบราณสถาน เราไม่ควรที่จะเอาความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ฝักฝ่ายไหน อย่างน้อยเราควรจะมีเส้นแดงที่เป็นเส้นขั้นต่ำของเราว่าไม่ควรก้าวข้ามไป การทำงานทางอุดมการณ์ผ่านงานสถาปัตยกรรม ทุกวัฒนธรรมในโลกก็จะเป็นลักษณะที่จะต้องแทรกแบบนี้เสมอ เช่น การสร้างโบสถ์ในสังคมตะวันตกที่ทำเป็นโดม มีแสงส่องลงมาจากนั้นก็จะให้ความรู้สึกถึงพระเจ้า พอเข้าสู่โลกยุคสมัยใหม่ในลักษณะเช่นนี้ก็ไม่ได้หนีหายไปไหน เมื่อเข้าสู่สงครามเย็นฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะใช้รูปแบบศิลปะที่เราเรียกว่า social realism ศิลปะแบบเหมือนจริง เพื่อ support อุดมการณ์แบบฝ่ายซ้าย โลกเสรีเอง เช่นอเมริกาเนี่ยก็จะใช้รูปแบบแบบ abstract expressionism เพื่อแสดงถึงความคิดแบบเสรี อิสระของศิลปิน ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นการ support อุดมการณ์ว่าประเทศนี้หรือสังคมนี้เปิดกว้างให้กับการคิดหรือจินตนาการใดๆ เอาแบบง่ายๆสามอย่างก็คือว่ารูปแบบที่เลือกใช้เนี่ยจะเรียบเกลี้ยงไม่มีลายไทยเพื่อตัดสิ่งที่เรียกว่าฐานานุศักดิ์ทางสถาปัตยกรรมออก อันที่สองคือใช้สัญลักษณ์พานรัฐธรรมนูญ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวแทนสำคัญในการพูดถึงระบอบใหม่ในยุคสมัยนั้น อันที่สามก็คือหลักหกประการ ซึ่งในภาษาของการออกแบบเนี่ยมักจะถูกแทนด้วยเสาหกต้น ประตูหกบาน ผังหกเหลี่ยมและนี่เป็นลักษณะร่วมกันในยุคนั้น สนามหลวงเนี่ยเราจะยิ่งเห็นนัยยะสำคัญมาก เพราะว่าสนามหลวงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เคยถูกจำกัดการใช้งานเฉพาะเชื้อพระวงศ์ค่อนข้างสูงมากนะ ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมบ้างแต่น้อยมากในระบบแบบเดิม ไอเดียว่าด้วยพื้นที่สาธารณะแบบที่เราเข้าใจปัจจุบันแหละ ประชาชนทุกคนเข้าไปใช้ได้อย่างเท่าเทียมกันในยุคก่อน สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริง ในระบอบเดิมเนี่ยมันก็จึงมีไฮรักีอยู่เช่นเดียวกัน ว่าพื้นที่นี้เนี่ยถูกจำกัดใช้ได้โดยคนกลุ่มไหนและด้วยกิจกรรมไหนใช่ไหมฮะ แต่พอเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเท่าทวีคูณเลย คือพื้นที่สนามหลวงเนี่ยนอกจากจะจัดงานพระราชพิธีสำหรับเชื้อพระวงศ์เหมือนเดิมแล้วเนี่ยจะเปิดสำหรับงานรัฐพิธีที่มีประชาชนเข้ามาใช้มากขึ้น งานที่สำคัญคืองานฉลองรัฐธรรมนูญ ก็มันจะเป็นอีเวนต์แบบขอให้นึกถึงงานงานกาชาดอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามองในเรื่องของหลักการโดยรวมเนี่ยของพื้นที่สาธารณะเนี่ยนะหรืองานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ หมายถึงว่าขึ้นไปในทางบวกนะ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้สเปซหรือสถาปัตยกรรมมันเปลี่ยนรูปเข้าสู่สถาปัตยกรรมและพื้นที่ที่ค่อนข้างจะลดทอนสิทธิและเสรีภาพของคนลงเรื่อยๆ ไม่ว่าการจะจำกัดการใช้พื้นที่สนามหลวง การออกแบบรัฐสภาใหม่ที่ย้อนกลับไปหาวัดอย่างเต็มที่เลยการรื้ออาคารลง การห้ามใช้พื้นที่หลายๆส่วนในการจัดกิจกรรมทางการเมือง ผมยังเคยเสนอไว้หลายที่แล้วว่า สมมุติว่าภาครัฐไม่พอใจอย่างรุนแรงกับการมีวัตถุทางอุดมการณ์แบบนี้อยู่เนี่ย คุณก็เก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ไปสิ การเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันก็ทำให้นัยยะหรือพลังทางสัญลักษณ์เนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะแล้ว จากการที่มันอยู่ในที่ตั้งจริงๆ ทำไมคุณไม่เลือกช้อยส์นี้ อันที่สองก็คือว่าในระดับอุดมการณ์เนี่ยก็คือว่าการที่โกรธแค้นผ่านวัตถุสัญลักษณ์เหล่านี้มากๆ คุณรื้อเขาทำลายวัตถุสัญลักษณ์ของชุดอุดมการณ์หนึ่งเนี่ย คุณก็อย่าคิดว่าคนที่สัมพันธ์หรือใช้วัตถุสัญลักษณ์เหล่านั้นเนี่ยเป็นภาพตัวแทนทางอุดมการณ์เขาจะไม่โกรธแค้น มันเป็นความรุนแรงเชิงสัญลักษณ์ที่มันจะยิ่งทำให้ไปก่อเพิ่มความรุนแรงทางสังคมที่มันจะปะทุในอนาคต ที่เราเห็น สี่ห้า ปีเนี่ยคือการลบความทรงจำของคณะราษฎรเนี่ยมันก็ทำให้คนในรุ่นต่อไป เจเนอเรชันต่อไปเนี่ยอยู่ดีๆก็เหมือนมันมีช่องว่างทางประวัติศาสตร์ที่ดำมืดแล้วไม่รู้ว่าช่วงนี้มันคืออะไรอยู่ ในระดับที่สองคือเกี่ยวข้องกับการเมืองก็คือว่าคุณก็จะทำให้คนในเจเนอเรชันต่อไปเนี่ยเขารู้สึกเกลียดคณะราษฎรมากเกินความเป็นจริง มันก็จะยิ่งสร้างความแตกแยกในสังคมไทยมากไปเรื่อยๆ มันสะท้อนให้เห็นว่าการต่อสู้เมื่อ แปดสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยังดำรงอยู่ คือการต่อสู้ระหว่างระบอบเก่ากับระบอบใหม่ เพราะฉะนั้นหลักการพื้นฐานเนี่ยคุณควรจะต้องพยายามเรียนรู้หรือเข้าใจในอดีตเนี่ยตามความเป็นจริงมากที่สุดตามที่หลักฐานบอก อย่าพยายามบิดมันมากนัก